ทำนายฝันเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นเด็กทั่วไป ทำนายฝันว่า ถ้าฝันเห็นเด็กทารก ขาวอวบสมบูรณ์ ฝันนี้จะบอกเหตุให้รู้ว่า จะได้ลาภในการเงิน หรือได้บุตรในเร็ววัน และเลขเด็ดสำหรับผู้ที่ฝันเห็นเด็ก ได้แก่ 17 13 33 317 311 และ 513 ทำนายฝันเลขเด็ด เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ